สวัสดีนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์แทรกเตอร์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูการเก็บกู้รถเกี่ยวนะครับ ก็เป็นรถเกี่ยวในหมู่บ้านนะครับ มาเกี่ยวข้าวมะลิ105นะครับ ก็เป็นพื้นที่นาโคกนะครับ ก็ติด2คันนะครับ ก็ได้พี่ใหญ่มาดึงนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าติดลึกมากแค่ไหน ติด2คันเลยนะครับเนี่ยเป็นพื้นที่นาโคกนะครับ อันตรายเดี๋ยวพาไปชมกันครับว่าจะดึงขึ้นหรือเปล่าผมก็มีงานเกี่ยวอยู่นะครับ ก็เกี่ยวอยู่คนละหมู่บ้านกันตอนนี้งานเข้าเลย2คันรวด ก็เป็นรถเกี่ยวทีมงานในหมู่บ้านนะครับ ศักดิ์พัฒนานะครับ2คันเดี๋ยวมาดูครับว่าจะขึ้นไหมโอ้ดินยุบหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูวิธีการเอาขึ้นครับว่าจะขึ้นยังไงดินเหลืองขึ้นเลยโอ้ติดยันท้ายเครื่อง เติมเน็ตได้ไหมโทรหาก็ไม่ติด
อาศัยเล่นไวไฟตามบ้านเขา
เอ้ย
นะทุกบ้าน มีทุกบ้าน
แม่ยุบไปป่ะเนี่ย
ยุบแล้วลูกพี่
ยิงไปริมมุ่นละยิงจะยุบต้นหมาเนี่ยขึ้นมาโลมันจะมา ไปโลกคาถาเขายิงจะยุบขึ้นใส่
แม่ยันท่านเครื่องเลยเหรอ ต้นไม้มีหน่อยเกินเหรอ
ยุบแล้ว
อันตรายดิเนี่ยขึ้นเนี่ย
หมอกำลังจะลองไป
แม่แกลำเป็นลิเก
ไม่เหลือหรอกเขามวนคืน
ต้องเจอรถพี่นั่นวะอยู่บ้านนาพี่รถตำรวจอะไร ที่บ้านนาคันส้มอ่ะ
เจ็บนะ
เออ เย เอตำรวจบอกอย่าลงอย่าลงแม่ลงแล้ว แต่ว่าข้างล่างมันแข็งนอกแม่ครึ่งลงไปมิดแท็กก็เลย
ยืนไม่ได้เลยอ่ะ
ยืนไม่ได้แล้วมันต้นไม้มันน้อย
มันก็ไปแต่ริมนู่นหนองไปโลกคนาไปเรื่อยหรอก
ต้นไม้มันน้อยอ่ะ
เอาคือมันเป็นโซนี่
โอ้จม ไอ้เหี้ย
มันต้องรีบยืนรีบดึง ไอ้ หยุดอย่าเล่นกัน จมไปเรื่อย
ไม่โคกันมังหาที่ยืนอยู่ครับ กับแคท3200นะครับ พี่ใหญ่ ลำต่ออยู่ขา <laughs> เปิดน้ำให้ยายไหลพอดีเลย
น้ำมาใส่อันนี้อีก
หลุมแรก หลุมแรก ถึงไหมนะโซ
ฮะ ของคัดไม่เอาอยู่เนี่ย ตอนนี้ นา
น่าจะไม่ถึงนะโซ
จอดอยู่น้ำอยู่นะตรงข้างน้ำใหญ่ๆ
โซพี่จบอ่ะ
ดีแล้วขยับไปอีกได้ไหมบอกเขา แล้วก็ไม่ยอมมาเลย
ไอ้มนบอกให้เอาโซยี่ไหนอะยาว
ไม่โค
เส้นเท่าแขนนะโซยี่ไหน
อย่างกำลังโคก็อยู่ กำลังหา
โซไม่ถึงนะครับ
ไหลเสีย
มาเหอะจะเอาได้ละยิงดี
มาเลยมี กี่เส้นนะก็ออกมาเลย